หน่วย ผีเสื้อแสนสวย วิชาภาษาไทย ประโยชน์ของผีเสื้อ ผสมเกสรดอกไม้นะคะเด็กๆ แล้วยังมีสีสันสวยงามด้วยนะคะ วิชาภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ B E A U T I F U L
Beautiful.
แปลว่า สวยงามนะคะเด็กๆ ปรบมือให้กับตัวเองดังๆได้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ เรามานับรูปภาพกันนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปนับพร้อมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เด็กๆนับได้เท่าไหร่เอ่ย นับได้สิบหกนะคะ ปรบมือให้กับตัวเองดังๆด้วยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ คำคล้องจอง เพลง ผีเสื้อแสนงาม เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ผีเสื้อเอ่ย ผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบกบินไป ตามดอกไม้ ดูดน้ำหวานสำราญใจ สุขกระไรหนอผีเสื้อแสนงาม เรามาทบทวนการนับรูปภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วไปนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นับได้สิบหกนะคะ เด็กๆสังเกตเลขสิบหกนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขหกนะคะ เด็กๆ สุดยอดมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปฝึกเขียนตัวเลขกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ
เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขหก ลากเส้นโค้งจากขวาไปซ้าย แล้วลากโค้งวนเข้าตรงกลาง